สวัสดี วันนี้เราอยู่กันที่สวนน้องจุ่มนะฮะ น้องจุ่มคือใคร น้องจุ่มคือทีมงานออฟฟิศของเราคนหนึ่งนะครับ น้องจุ่มมีปัญหาว่าอยากจะสูบน้ำเข้าออกจากบ่อเพื่อเพิ่มออกซิเจนครับ แล้วก็วันนี้ประเด็นของเรานะครับ ก็จะมาสาธิตการใช้งานปั๊มน้ำรีโมทสตาร์ทของฮิโนต้าไปไปดูกัน ไอ้ที่เขาว่าอะไรนะน้ำมาปลากินมดน้ำลดต้องฮิโนต้านี่มันยังไงกันวะ นี่นะครับถึงพระเอกของงานแล้วปั๊มน้ำรีโมทสตาร์ทของฮิโนต้าน้ำมาปลากินมดน้ำลดต้องฮิโนต้าอ่ะมาดูใกล้ๆนี่ที่เห็นอยู่นี่คือแบตเตอรี่ของปั๊มน้ำนะครับส่วนที่ทำให้ปั๊มตัวนี้แตกต่างกับตัวอื่นคือแบตเตอรี่แบตเตอรี่เอาไว้ทำอะไรแบตเตอรี่เอาไว้ใช้กับรีโมทสตาร์ทดังนั้นเนี่ยไอ้ปั๊มตัวนี้มันใช้ได้ทั้งรีโมทสตาร์ทดึงสตาร์ทบิดด้วยกุญแจสตาร์ทก็ได้นี่เห็นไหมนั่นนั่นนั่นตรงนั้นแหละครับที่เขาใช้บอกว่าบิดสตาร์ทลองเลยไหม
เอาเลยพี่ ลองเลยดีกว่า
โอเคช่างต้นรบกวนนะครับ วิธีการใช้งานใช้ยังไงบ้าง
ครับผมอย่างที่คุณทอมเขาบอกไปนะครับว่าใช้ได้อยู่สามแบบนะครับ แบบแรกนะครับจะเป็นการดึงสตาร์ทมือนี่นะครับ ตัวอย่างแรกอันที่สองนี่จะเป็นการสตาร์ทแบบบิดกุญแจ ตัวนี้นะฮะ และอันสุดท้ายนะครับจะเป็นการสตาร์ทโดยใช้รีโมทนะครับเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันนะครับก็คือเป็นสตาร์ทด้วยมือก่อน ครับ อันนี้คือการสตาร์ทด้วยระบบมือนะครับผม ต่อไปเป็นระบบที่สองนะครับก็คือการสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ง่ายๆครับแค่นี้ ครับต่อไปเป็นระบบสุดท้ายนะครับด้วยการสตาร์ทด้วยรีโมทซึ่งระบบนี้มีประโยชน์ดีตรงที่ว่าผู้หญิงคนแก่เด็กสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องออกแรงแต่รีโมทไม่ได้อยู่กับผม
เออรีโมทไม่ได้อยู่กับผมเหมือนกัน
อยู่กับมึงเปล่าไอ้เนียว สตาร์ทหน่อย
เป็นไงครับสตาร์ทโคตรไกลเลยไหมเมื่อกี้เนี่ยสักกี่เมตรได้
ประมาณร้อยได้อยู่ครับ
ร้อยเมตร ก็เนี่ยแหละครับประโยชน์ของมันสตาร์ทง่ายเบาแรงเด็กคนแก่คนพิการ ใช้งานได้ โอเคเดี๋ยวให้ช่างนิวใช้รีโมทดับให้ดูหน่อยครับ สรุปนะครับ เครื่องนี้สามารถใช้งานได้ สาม วิธี คือดึงสตาร์ท รีโมทสตาร์ท บิดสตาร์ทนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจนะครับ หรือคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ อย่าลืมนะครับ น้ำมาปลากินมด น้ำลดต้องฮิโนต้า
เฮ้ยน้ำมันของผม